สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าทำไมผักสลัดอยู่ๆตาย <laughs> แม่ พี่คะอยู่ๆผักตายอยู่ๆผักเฉาอยู่ๆผักเน่ามาดูครับสาเหตุมันไม่ได้มีจากอะไรหลายอย่างหรอกผมทำคลิปวันนี้วันที่ 16เนี่ย16ผมทำอยู่3คลิปผมกะจะใช้ไป 3-4 วันเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมกะจะทำโรงเรือนอีกครึ่งหนึ่งให้เสร็จไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากำลังรื้อเสร็จป่วยเลยเรียบร้อยคาอยู่นู่นเนี่ย อ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ มาเดี๋ยวพามาดูกันหน่อย ผักสลัดอยู่ๆตาย ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้ผมมองเลยมันจะเป็นกรีนคอร์ส จริงๆนะ มันจะเป็นกรีนคอร์สเป็น กรีนคอร์สนี่แหละตัวดีเลยนี่เขา สำหรับเพื่อนคนใดไม่เคยดูคลิปผมเนาะนี่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่สบายอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆดู โอ้โหกรีนคอร์สเนี่ยผมใช้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหเหมือนสงครามเลยตรงนี้โอ้กล้องผมทำไมเป็นสีแดงอ่ะผมไม่ตัดต่อหรอกคลิปผมอ่ะ เดี๋ยวผมหาผู้กระทำความผิดก่อน ผมอยากยกทิ้งทั้งฝาเลยนะเนี่ย อ่ะไอ้นั้นอย่าเพิ่งไปสนใจมาดูรายละเอียดที่ผมทำให้ความรู้ก่อนอันนี้ดูรากนะครับ กรีนคอร์สเนี่ยเขาจะกินน้ำ แบบ กินโหดมาก นี่น้ำก็จะลดเร็ว เห็นไหมฮะน้ำจะลดกว่าตัวอื่น เพราะกรีนคอร์สเนี่ยต้นเขาโตเร็วแล้วก็ต้องการสารอาหารแบบ โหดร้ายกว่าคนอื่นน่ะคือกินหนักกว่าเขา พอเขากินหนัก สิ่งที่ตามมาก็คือ อันนี้ต้นไม่สวยนะเพราะว่ามันโดนหนอนจัดการเพราะผมป่วยไปอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เข้ามาดูแลสวนเลย ไม่ได้เข้ามาตรงนี้เลย ดูโรงเนี่ยที่ผม โอ้ยทำไมกรีนคอร์สมันเสน่ห์แรงอย่างนี้ หนอนเต็มเลยเนี่ยผมใช้ไม่ได้เลยนะ กรีนคอร์สผมเนี่ยคลิปผมไม่ตัดต่อนะผมเรียวไปเงี้ย เพราะผมให้ดูว่าเนี่ยการปลูกผักชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้มาตั้งกล้องแล้วก็ทำหน้าหล่อให้ดูว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพราะผมปลูกเป็นอาชีพหลัก ของผมไม่มีขายผมก็เอาของลูกสวนโอ้โหดูครับเนี่ย โหดร้ายมาก เนี่ยพอเราไม่มีเวลาแล้วช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงหนอนนี่กินเวลานานนะเพื่อนๆ กินไปถึงนู่นเดือน กลางเดือนมกราเลยนะ กินยาวหนอนอ่ะ งั้นก็ดูแลดีๆไม่งั้นเนี่ยทิ้งไปก็เหมือนผมเนี่ยคือถ้าผมไม่ได้ดูถ้าผมได้ดูนะมันก็จะไม่มีปัญหาพวกนี้หรอกเนี่ยงั้นต้องเอาไปทิ้งก่อนเดี๋ยวขออนุญาตลอกเลือกแป๊บนึง เนี่ยฮะโรงเรือนทำยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ยรื้อออกอยู่นี่เนี่ย วันนี้ก็เลยเสาร์อาทิตย์ประชุมผู้ปกครองเสร็จก็ต้องมาจัดแล้วเนี่ย ก็น่าจะทำ2 วันเสร็จอยู่ครับ อ่ะมาดูของเราต่อ เหตุผลที่อยู่ๆตาย ก็เพราะว่าน้ำมันลด พอเพื่อนๆเห็นน้ำลด เพื่อนๆก็ เฮ้ยน้ำลดแล้ว ไม่ได้เติม ถูกต้องครับ น้ำลดต้องเติม ไม่เติมไม่ได้ เติมน้ำเป็นความคิดที่ดีและถูก ก็เติมน้ำไปเลยครับ แต่ว่า พอเพื่อนๆเติมน้ำ เพื่อนๆเติมเยอะเกินไป เติมเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้ผักของเพื่อนๆเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันตาย เพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไป เหตุผลแค่นี้แหละ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเติม ผมจะขอมายืมตรงนี้ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันเปิดแล้วทีเนี้ยมันมองเห็นภาพได้ง่าย อันนี้มันไม่ค่อยกินน้ำหนักเท่ากรีนคอสเนาะ กรีนคอสก็กินหนัก พอเพื่อนๆเติมไม่ต้องเติมปุ๋ยนะครับ ถ้าอย่าง อันนี้ปุ๋ยแต่ละเจ้าต่างกันเนาะ ของผมเนี่ยผมใส่รอบเดียวแล้วก็เก็บผักขายเลย แต่ตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็ ลองเอาแนวการทำของผมไปประยุกต์ใช้เอา คือเวลาเติมเพื่อนๆเติมแค่นี้พอ เติมให้มันเลยครึ่งหนึ่งของกล่องปลูกเราอะแค่นั้นพอ ถ้าเพื่อนๆเติมเยอะเกินไปเหลือแค่1นิ้ว 1นิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าต้นโตแล้วน่ะ แค่นั้นก็เพียงพอครับที่สามารถทำให้ต้นเราตายได้ เพราะว่ารากเขาต้องการอากาศหายใจ เนี่ยเพื่อนจะเห็นได้ว่าเนี่ย อันนี้เกือบครึ่งฟองน้ำนะ พอใส่ไปเนี่ย รากอยู่ในน้ำเลยน้ำมาแค่ประมาณ2เซน ไม่ถึงอะประมาณ1นิ้วอะ1นิ้ว2เซนก็เท่าๆกันเนาะ แค่นั้นเอง ถ้าเพื่อนๆเติมน้ำเยอะเนี่ย แน่นอนครับ ถ้าใส่ไปแล้วน้ำอยู่ระดับนี้ รากไม่มีอากาศหายใจนี่คือตายเลย ถ้าใส่แล้วอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย โอเคเลยต้นใหญ่ๆเนี่ยรากมีอากาศหายใจเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือลงไปในน้ำเนี่ย รอด แต่ถ้า น้ำเยอะเกินไปตาย 100% แล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ้ยผมผิดอะไรเนาะทำไมอยู่ๆมันตาย เพราะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานวันเดียวเนี่ย ผมเจอเคสนี้ 7 คน แล้วก็เคสที่ เก็บออกแล้วอยู่ๆตาย 6 คน นอกนั้นก็ปัญหาจุกจิกนิดๆหน่อยๆผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับ เพราะว่าหลายคนเริ่มเจอปัญหานี้แล้ว แต่ถามว่ามันโหดร้ายไหม มันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรหรอก ส่วนไอการเติมน้ำเนี่ยเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ไม่ยากครับ เพื่อนๆก็ไปดูของเพื่อนๆเองว่าเนี่ยสมมติว่าต้นไซส์นี้อ่ะน้ำมันควรอยู่ประมาณไหนเปิดดูนี่อยู่เกินครึ่งนิดนึงอ่ะโอเค อันนี้ใช้ได้ อ่ะนี่ต้นใหญ่หน่อยเหมือนจะเก็บขายได้แล้วรากควรอยู่ประมาณไหนเปิดดู อันนี้ก็ ครึ่งนึงอ่ะไม่เป็นไรโอเค ก็เติมประมาณแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเห็นน้ำลดแล้วจัดเต็มเลยเติมไม่เต็มเลย แบบนี้ไม่ได้นะครับ ผักตายแน่นอน ง่ายๆทำผักมันไม่ยากหรอกครับ เพื่อนๆคนใดเจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะ ผมตอบทุกคอมเมนต์หรือ อยากโทรปรึกษาโทรคุยเบอร์โทรผมอยู่หลังคลิปทุกคลิปเกี่ยวกับผักสลัด ไม่ยาก <coughs> โทรถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ หรือเพื่อนๆคนใดต้องการปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ไม่วัดค่าน้ำเติมครั้งเดียวเก็บขายเลยตรงนี้ก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปแอดไลน์มาได้ในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆมาดูว่า ผักสลัดอยู่ๆตายสาเหตุหลักก็คือน้ำมันลด แค่นั้นเลยแล้วเราก็เติมน้ำพอเราเติมน้ำเติมเยอะเกินไปส่วนการเติมแค่ไหน เติมอะไรเติมน้ำเปล่าก็พอไม่ต้องเติมน้ำปุ๋ย แค่นั้นครับ ไปปรับใช้ดูนะครับปัญหาไม่ยากมันไม่เยอะ ถ้าเราเข้าใจเรียนรู้ปรับปรุงแค่นี้ฮะอยู่ได้แต่ผักผมที่มันไม่สวยนี่ก็เพราะว่า ผมไม่ได้ดูแลมาเป็นสัปดาห์เพราะผมป่วย แค่นี้ฮะอันนี้เสียงเริ่มดีขึ้นก็เลยอยากคุยยาวหน่อยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ